นะครับที่ผมออกจากแคนพี่เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นแล้วมันเปลืองพื้นที่มากเข้าใจเข้าใจครับก็อย่างที่น้องเนทบอกพี่แหละพี่เข้าใจ เอาไงขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะครับ แบบ สีสันแบบ ให้ใจอ่ะ
โอ้ยสามตี้สามตี้ลงที่เรา
แล้วไง
อุ้ย
เออเอาไหมเอาเลยพี่อย่าไปหยอง
แล้วไงแล้วไงพี่ แล้วยังไ
โอ้ยลงแล้วลง
อย่าไปหยอง
ง
แล้วเขาลงแล้ว
เลยพี่
ถึงก่อนใครถึงก่อนไม่รู้
อะไรล่ะพี่
เราถึงก่อน
บานเลย
ก็ถึงก่อนอยู่แล้วพี่อ๋อเราถึงก่อนแต่อยู่ที่ว่ามีปืนหรือเปล่าไม่รู้
เราถึงก่อน
ไม่มีปืนนะพี่
ไอ้เหี้ยปืนไม่ขึ้นมือวะ เอาปืนไม่ขึ้นมือเอา เอาปืนไม่ขึ้นมือเฉยเลยอะ ไอ้วะ ก่อนเอาก่อนเอาก่อน ยังไม่หมดยังหมดยังไม่หมด เขาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ฝั่งนี้
กี่รอบแป๊บ
หมดเลยไหม
ฝั่งนี้ เขาชูแฟคทอรี่อยู่พี่
หมด
ไอ้ที่ปืนผมมันไม่ขึ้นมืออ่ะมันสะพายข้างหลังทำพ้น
เปลี่ยนคอมได้แล้วเปลี่ยนคอมได้แล้ว
ไม่ใช่ปืนมันไม่ขึ้นมือพี่
ใช่พี่ผมวิ่
แม่ง
งหนีมา ไปได้ปืนตรงนู้น
แต่มันเก็บปืนแล้วนะแต่กด F1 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 แม่งก็ไม่ขึ้นมือให้
ใช่พี่
ดีดีดีนะเมื่อกี้ได้ลูกซองอ่ะไม่งั้นน่ะโดนพี่อู๊ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อยู่
พี่ก็ลูกทองดีได้อากัสมา ติดตามพี่ก๊อฟเกือบ900วันแล้วครับโอ้ขอบคุณมากครับจะ3ปีแล้วเนาะ ครับนะครับ
อืม พี่100 วันเอง เฮ้ยแรบบิทแรบบิทตรงนั้นมีคนนะแรบบิท
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วปิดไปเอาอะไรแล้วปิดไปขโมยหอครับ
ขโมยฮอมันเลย
นั่นอ่ะ ไม่ขาดแม่งแล้ว
มีโฮเกอร์แดงนะ
ก็ไปด้วยพี่เจอครับ
ครับ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย มีรถมา
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
อยู่ตรงไหนกันนะ
แบดแบดแบดพี่แบดแบด
เอาสิเนี่ย โอ้ยใคร
โอ้ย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 เจ๋มล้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 มโดนแถบผม บึ้ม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 จะบึ้มแล้วโดนแถบโดนแถบ เอาพี่เอา
โอ้ยกระสุนหมด
พี่เอ็กพี่
อยู่นี่
ผม
ตาม
พี่อยู่นี่นี่
ก่อน
ผมมาหน่อยตามผมมาหน่อย
ตามเลยพี่ตามเลยครับตามเลย
กลางวงไฟฟ้าด้วยพี่
ยังไม่ได้วงใบพานยังไม่ได้รอแป๊บนึง
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป
หมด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 
หมดยังพี่หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค
มันแค่นี้หมดแล้วพี่
เหมือนเลือดอะหมดแล้ว
อะไรพี่
โหผมมาแม่งเอ้ยโดดมาผมโดดใส่เลย
มีเยอะ มีเยอะ นี่คือรีบลงจากฮอเลยอะเมื่อกี้นี่ไม่รู้รีบไปไหน
ไม่รู้ใครขับฮอชนเมื่อกี้
แต่ผมโดดใส่ยับเลยอ่ะ
<laughs> กำลังจะโดดลงขับฮอชน
ทิ้งเลยพี่ทิ้งแทบไม่ทันอ่ะ กลับมาแทบไม่ทันเมื่อกี้ ไปแล้วเกือบช่วยไม่ทัน ไป
สองตัวพี่ แต่ไม่การันตีว่าจะเป็นคนหรือบอท
มีบอทวิ่งอยู่ด้วยนะนั่น ฉันเพิ่งซื้อสไน
ก็ตรงหน้าทิศ85ใต้เจ็ตใต้เจ็ตใต้เจ็ตตัวหนึ่ง
เฮ้ย เขาหลุดมั้งเนี่ยยืนนิ่งเลยเนี่ย
แล้วก็ในตรง
มีคนโยนระเบิดมา
บล็อกอะตัวหนึ่งพี่
หาย แทบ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 
ไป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 ขึ้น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 
ไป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 
แฮกแล้วแฮกแล้วพี่ ตายนันเลศ หมดแล้วหมดแล้วมี2คนเองครับตรงนี้
อ๋องั้นหมดแล้วแหละพี่
เดี๋ยวพี่ ก่อเขาเก็บมาเพียบเลยอ่ะอันเนี้ย ไหนเอ่ย
น่าจะอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ
พี่ตัวล่างนี่ตัวพี่
เจอ3ตัวจ้า
อ๋อเนี่ย
นี่นี่
หลังหินหลังหินก้อนข้างหน้าผมนี่พี่
มันน่าจะบอดพี่
ที่หลังหินตรงหน้าผมนี่พี่เอ็กซ์พี่
โอเคโอเคครับ
ซ้ายพี่ แอมโบ้เลย
ใช่ใช่ใช่ตรงพี่เตี๋ยหมูเด้งหมูเด้ง
เลี้ยงไปพี่เราต้องรีบไปซ้อนตีมันลงแล้ว
โอ้ยพี่กระสุนไม่พอ
ครับครับ
เฮ้ยมีสไนด์ฝั่งนู้นพี่
แล้ว
พี่ชุบก่อนได้ไหมพี่
ชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนเลยชุบก่อนเลยผมแฮกให้2ตัว
มาแล้วพี่เอ็กซ์พี่ อยู่บนเขาตัวหนึ่งนะพี่
รอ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 
เอาพี่เอ็กโอ เตบางก็ไม่บอกพี่
ช้าเลยช้าเลย อ๋อมีคนเล่นป้อมด้วยระเบิดไปเลยพี่
ใช่
3ตัวแฮกป้อมทิ้งแล้ว
พี่ มาสิมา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 แลมโบ้น้องเว้ยรู้จักแลมโบ้เปล่า แลมโบ้เปล่าแลมโบ้นะ มานะ พี่ไปไหนแล้วออกกลับมาก่อน
วิ่งขึ้นมาตัวหนึ่ง
อุ๊ยไม่ทัน
โอ้ไม่ได้เฉิดฉายเลย
เอาดิเอาดิพี่เอาดิเอาดิเอาดิพี่เอาผมเก็บไปสองแล้วพี่แลมโบ้ผมเสียหายไปแล้ว หมดตี้พี่
ตายเลยปะ
สไนบนเขาทิศ320
จบข่าว
320สไนบนเขา
มองอยู่พี่ผมไม่เห็นเลย
ขึ้นไปหวดเลยพี่เอาลงแบบพี่ต้น
เห็นละ
โอ้ยจบแบบพี่ต้น
แตกไปดิ
โอ้ยหัวแตก ผมจะเชื่อ
แตกไปแล้วพี่เล้งเอาปืนอะไรไหมพี่ BP ไหม BP มาอยู่
เอาก็ได้พี่เอาบีบีได้ครับบีบีได้
เก็บไปให้แล้วนะครับอยู่ที่กล่องพี่
ได้ครับขอบคุณครับ
Hacker is coming เจอ3 ตัว
โอ้โหยิงดีเหมือนกันนะเนี่ยแลมโบ้เนี่ย
Chip terminal is almost ready.
โอ้โหยังไงล่ะพี่ ยังเอาอ่ะ
ในบ้านอะข้างหน้าที่เอ็กอะ
ใช่ปะวะ
ที่การ์ตูนเนี่ย
หนุ่มน้อยอยู่นี่พี่
พี่อยู่นี่อยู่ที่พี่ตีพี่
ครับกำลังไปครับ
บอทหรือเปล่า
โอ้ยตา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 ยฉันตาย โอ้ยเพิ่งยิง
พี่มาเลยเราพี่เรา
อันนี้นี่
เลย
ตีคนพี่ เจอ3ตัวแล้ว อยู่ไหนกันอะ
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหหนุ่มน้อยจะตายไอ้การ์ตูนจะตายอยู่แล้วพี่ ผมตัวสกัดดาวรุ่งซะก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวก็สกัดดาวโป้อะ
เป็นเกาะ
ไหนไหนไหน ไหน
ไม่ออกมาก็ตาย
โอ้โหไม่ทัน โป้ไม่ทัน พี่ เดี๋ยวรอพี่ต้น damage มันเข้าไม่ตาย
เจอตัวหนึ่งจ้า
<laughs> หลอยเลย เดี๋ยวผมกำลังลงไปเป็นแท็กเป็นเพื่อนพี่แป๊บนึง
พี่
เสียดายผมก็ตกด้วยแหละไอ้ดอกเมื่อกี้ ฟาร์มนี้เลยพี่
ไม่เป็นไร
ไอตัวหลังน่าจะบอดพี่
นะปล่อยเขาปล่อยเขาให้เขาเกิดมาใหม่เดี๋ยวค่อยยิงเขาใหม่
เดี๋ยวเขาต้องกลับไปเก็บเพื่อน
โอ
นี่เป็นไงล่ะ
้ เป็นไงเราปืนเป็นไงเราปืนผมเทพอะ
เขาเกิดมาใหม่ให้เขาเกิดมาใหม่ ให้เขาเกิดมาใหม่เดี๋ยวค่อยยิงใหม่
นี่อยู่นี่ นี่ไงนี่ไง
เอาอยู่นี่อยู่นี่เย้ย
นี่ไง
Get the dog tags and help them
อะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ไม่ทันไม่ทันพี่
ตีร่วงแล้วพี่
อ่าไปเดี๋ยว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 ไป
โลกไปล้มมั่วไปแล้ว
แน่ไปเลยไปเลยไปเลย
เขาเจ็บแล้วแหละ
ง่วงหรือง่วงง่วงใช่ไหม
พี่รู้จักคำว่าโยนเกมไหมพี่
ชิบหายมีคนมา
<laughs> โอ้ยตามมา
Changing mag.
พี่เล้งขึ้นไปเลยพี่ พี่เล้งอยู่ที่เดิม
มีฮอที่แบ็คมาร์เก็ต
เห็นนะพี่
ไม่ให้จับกูก็จะจับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นคน น่าจะไม่เท่าไหร่หรอกพี่ผมว่า ขึ้นไปเลยพี่
ไอ้ยา ได้พี่ได้ได้ได้
เร็วมาเร็ว
ไปไหนพี่
อ่ะพร้อม
ไปไหน ไปไหนพี่เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไอพี่เล้งพี่หน้าข้างหน้าข้างหน้าผมบอกแล้วไม่เท่าไหร่หรอกพี่ ไม่เกินมือพี่
เอ้ย
หมดแล้วนั่นน่ะ
เล้งหรอก ผมบอกแล้ว
เพราะมันไม่ทูทีมนะอันเนี้ย
เออทำไมไม่ยิงกันนะ เออมันไม่ทูทีมไงประเด็นอะ
ใช่พี่
ยิงยิงยิงเขายิงกันอยู่ยิงกันอยู่ มาแล้ว
มาแล้วพี่
นินจา ข้างหน้า บ้อง เออไม่ยิงกันคนละตี้ มีอยู่ข้างหลังไฮ วอร์มแมชชีน
งงมากเลยไม่ยอมยิงกันเอง
เพื่อนเขาน่าจะยังอยู่ที่กล่องนะเขาน่าอาจจะดูให้ดู
ผมละงืดหลายเลยไม่ยอม
Chip terminal is almost ready.
ยิงกัน <coughs>
ฟัน
The safe zone is collapsing.
ตัวระเบิดอยู่ข้างบนไฮ วอร์มแมชชีน ปั๊มเกาะ
เขาวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวเลย
เห็นแล้วไอเขาเห็นแล้ว
Teams left, getting close to victory.
โอ้ยไม่ต้องงานแล้วพี่หายพี่
ขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าไฮ
อยู่ข้างบนเลยพี่
หมอบอยู่
Chip terminal is almost ready.
อยู่ไหนวะ ขอบหน้าผาเหรอ
ไม่มี
ไม่มี อยู่ตรงนี้ก็ได้นะไฮ นู่นเนินข้างล่างป่ะเดินข้างล่างด้านซ้าย
The safe zone is collapsing.
นั่นน่ะเนินข้างล่าง
ข้างล่างนู่นพี่
ระเบิดเลย War Machine
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย